ค่ะ หลังจากที่เราเดินทางลงมาตามไหล่เขา ตามทางที่เราจะไปถ้ำขุนแผน เราจะได้พบกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีเจ้าเจ้าที่เป็นพญานาคราชค่ะ ค่ะสำหรับกองหินที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นกองหินที่ผู้คนนำมาไหว้บูชาเพื่อขอเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ เป็นความเชื่อของ ผู้คนนะคะ ค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นกองหินที่ชาวบ้านนำมาไหว้นะคะ บูชาเพื่อขอเกี่ยวกับความรักค่ะ อย่างคนหนุ่มสาวนะคะ อยาก คบกันนานๆ มีความรักที่หวานชื่น ก็จะมาอธิษฐานขอกับก้อนหินนี้แหละค่ะ
แล้วแล้วคุณน้องอยากจะขออะไรมั่งไหมครับ
ก็ขอให้ มีความรักที่ ดีตลอดไปค่ะ
ยืนยาวด้วย
ยืนยาวด้วย
ก็คงจะต้องตั้งหินเยอะๆนะครับ
ค่ะต้องกองเท่านี้เลย
ให้มันฐานแข็งแรง <laughs>